กรณีเด็ก 3 เดือนถูกลิงแสมกัดที่ศีรษะเป็นแผลลึกกะโหลกแตกตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับตอนนี้ครอบครัวเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาจัดการปัญหาบนเกาะปันหยีครับซึ่งมีลิงมากกว่า 400-500 ตัว เด็กถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้เหล่ากาชาดจังหวัดพังงานำรถมารับญาติของเด็กชายมูอัลลิมอาจดีอายุ 3 เดือนครับซึ่งถูกลิงแสมกัดบริเวณศีรษะหลายแผล รับญาติไปเยี่ยมเด็กนะครับตอนนี้เด็กอาการยังวิกฤตนายแพทย์วีรศักดิ์หล่อทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตบอกว่าได้ทำการผ่าตัดสมองตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับคืนวันที่ 14 พฤศจิกายนภายนอกพบแผลฉีกขาดและผล CT สแกนมีกระดูกทิ่มทะลุเยื่อหุ้มสมองถึงเนื้อสมองครับหลังผ่าตัดยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจภาพรวมเด็กตื่นดีครับไม่มีอาการอ่อนแรงขยับแขนขาได้ลืมตาได้เอง ญาติบอกว่าตอนนี้เด็กตอนที่เกิดเหตุนั้นเด็กกำลังนอนกินนมครับอยู่ในบ้านจังหวะที่ยายเผลอหลับและตัวเองก็เข้าห้องน้ำลิงก็เลยเข้ามาทำร้ายเด็ก ขณะนี้บนเกาะมีลิงไม่ต่ำกว่า 400-500 ตัวครับอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแล จำกัดประชากรลิงครับ
แล้วพอถึงเหตุการณ์นี้เนี่ย ที่เราช่วยกันเองในชุมชนที่เราช่วยกันเองเนี่ยหนูอยากทราบว่าทางหน่วยงานที่อนุรักษ์สัตว์พันธุ์ป่าเนี่ยคุณจะเยียวยากับครอบครัวและชุมชนในหมู่บ้าน ตอนนี้คนที่มี ลูกหลาน ที่อายุใกล้เคียงกับน้องเนี่ยนะคะ เขาอยู่กันหวาดระแวงนะคะพี่ตอนนี้เขาไม่ได้ไปทำงานนะ
เหตุการณ์ครั้งนี้แม้ว่าญาติจะเร่งนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลแต่ก็มีความยากลำบากครับเพราะว่าต้องขึ้นเรือจากเกาะปันหยีโดยระหว่างเดินทางมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมารอรับเด็กอยู่ที่ท่าเทียบเรือนะครับก่อนจะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตครับ